If you don't exercise regularly, this x-ray might convince you to change your ways.
ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เวทเลย คลิปนี้เปลี่ยนการตัดสินใจและมุมมอง mindset ของเราแน่นอน
A few weeks ago, I treated a fifty-eight-year-old woman in the E R. She lived a very sedentary lifestyle and rarely exercised. She was
หมอท่านนี้เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ต้องรักษาผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อายุประมาณ ห้าสิบแปด ปีนะ ไม่ออกกำลังกายเลยนะ แล้วก็นั่งโต๊ะตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่เป็นคนไม่ active เลยอะ
diagnosed with osteoporosis in her mid forties and was prescribed a medication to slow down the bone thinning, but even with this, she never started exercising.
ผู้หญิงคนนี้โดนเอ่อเป็นโรคกระดูกพรุนตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่าแล้วนะคะ แต่ขนาดว่าหมอให้ยาป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ยอมที่จะออกกำลังกายอยู่นั่นแหละ
On the day that she came in, she was at a restaurant with her husband feeling totally fine. She stood up from the table and pivoted to pick up her purse off the table, and both of them heard a loud snap, and they described it like a tree branch had snapped.
แล้ววันที่เข้ามาหาหมอล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าไปกินข้าวกับสามี แล้วก็หันเอี้ยวตัวไปอะนะคะ ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ แล้วก็ทั้งคู่เลยได้ยินเสียงแบบกระดูกเปาะ เขาบอกว่าเสียงเหมือนแบบกิ่งไม้อะหักอะเปาะอย่างเงี้ย เสียงดังได้ยินทั้งคู่เลย
And then she collapsed to the ground. She wasn't able to walk, and when I came to see her in the E R, she was just constantly moaning in pain. I ordered this x-ray, and this is her femur, the strongest bone in the human body, snapped in half. What
ก็ล้มลงไปนะคะ แล้วก็ไปโรงพยาบาล คุณหมอคนนี้ก็เข้ามาดูก็ปรากฏว่า กระดูกต้นขา femur เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นกระดูกที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายเนี่ยหักครึ่งอะนะคะ เป็นสองท่อน
You need to learn from this is that your peak bone density happens in your mid twenties. And when you hit thirty, if you aren't consistently loading your muscles and your bones through weights, body weight exercises, or bands, your rate of bone breakdown will outpace your rate of bone growth.
เราต้องเข้าใจว่าช่วง peak ของมวลกระดูกที่จะหนาแน่นที่สุดเนี่ยคืออยู่ในช่วงที่เราอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอายุ สามสิบ ปีแล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น body weight band weight น้ำหนักหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยพอถึงจุดนั้นเนี่ยนะคะอายุ สามสิบ กว่าเนี่ยความเสื่อมของกระดูกเนี่ยนะคะมันจะเอ่อเร็วกว่าการสร้างกระดูกละ
And this is how osteoporosis develops. Your bones become weak and fragile, almost like chalk.
เนี่ยคือเวลาที่โรคกระดูกพรุนเริ่มนะเพราะว่ากระดูกเราก็จะเอ่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่อนแอแล้วก็บางลงอ่ะนะคะจนแทบจะกลายเป็นเหมือนกับชอล์กเลยอ่ะชอล์กที่ไว้เขียนกระดาษนะคะ
This bone thinning can start silently in your thirties and forties.
Bone thinning หรือว่าความเบาบางลงของกระดูกเนี่ยนะคะ ของมวลกระดูกเนี่ยสามารถเริ่มตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีได้เลย
And by the time you notice, just like my patient, it might already be too late. You can
แล้วกว่าเราจะเอ่อมารู้ตัว เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นเงียบๆไงนะคะ ไอ้ความเบาบางของมวลกระดูกเนี่ย กว่าเราจะรู้ตัวนะก็อาจจะเป็นเหมือนคนไข้คนนี้นะที่อายุแค่ ห้าสิบแปด ปีเนี่ยนะคะ แล้วก็กระดูกหักได้เลยเป็นครึ่ง
Think of bones and muscles as a metaphor for life. You need stress to get stronger.
เราต้องคิดถึงมวลกระดูกแล้วก็มวลกล้ามเนื้อเป็นเหมือนกับ metaphor for สำหรับกับชีวิตอะนะคะ เปรียบเทียบให้เหมือนกับชีวิตนะเราต้องการความเครียดความกดดันอะเพื่อที่จะทำให้มันแข็งแรงมากขึ้น
Too little stress, you become weak.
ถ้าไม่มีความกดดันเลยอะมันก็จะอ่อนแอลง หรือถ้าความกดดันน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะอ่อนแอลงทั้งมวลกระดูกแล้วก็มวลกล้ามเนื้อนะคะ
Too much stress, you'll break.
แต่ความกดดันมากเกินไปมันก็ทำให้กระดูกมันหักได้
So don't avoid stress. Apply it in the right amounts consistently to make yourself more resilient for the future.
เพราะฉะนั้นอย่าเลี่ยง stress หรือความกดดันนะคะที่เราจะออกกำลังกายสำหรับมวลกระดูกแล้วก็มวลกล้ามเนื้อนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกความกดดันที่เหมาะสมเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับอนาคตค่ะ
I'm Doctor Jeff, a board-certified E R doctor, and I teach you about medical topics that you should have learned in school. Follow me to learn more.